ว่า signature นี่ครับโห ดูกุ้งเลยครับ ดูกุ้งเลยกุ้ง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  ดูนี่ครับลูกชิ้นลูกแบบ สวยๆอย่างนั้นเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบอีกแล้วนะครับกับช่อง Thaworn Channel ครับวันนี้เราพามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขากันครับอยู่ที่นครปฐมครับเปิดเก้าโมงปิดสองทุ่มครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันเลยครับ เดี๋ยวเราดูว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้เขาก็จะมีให้เลือกสองด้านนะครับสองทางเดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสหน่อยเดี๋ยวเขาจะ ใส่แมส อันนี้ก็จะมีเป็นร้านกาแฟ เราจะไปทางนี้ก็จะมีที่นั่งทางนี้ก็จะเป็นนั่งแบบ สบายๆชิลๆครับนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาอันนี้ก็นั่งแบบสบายๆเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า ทางนู้นอาจจะเต็ม เขาก็ยังให้ใส่แมส ถึงจะมีการยกเลิกแล้วก็ยังต้องใส่อยู่นะครับเพราะว่า เราอยู่ในคนเยอะครับ เดี๋ยวเชิญไปชมด้านในกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นนั่งห้อยขาได้นะครับ มีสองฝั่ง เราจะนั่งเป็นซุ้มเป็น โต๊ะเก้าอี้เราก็สามารถที่จะ เลือกได้เลยเลือกตามใจชอบใครขาไม่ดีก็ไปนั่งห้อยขาตรงนี้เลยครับ อันนี้ก็ บรรยากาศเราให้ดูบรรยากาศในร้านนะครับโอเคครับ ไหนๆมาแล้วเราก็ต้องจัดเต็มที่เลยเดินทางมาไกล เรา
มากันหลายท่านหนูก็เลยไม่อยากให้ลงแพไง
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าอยากลงนะคะ ถ้ามาไม่ถึงเจ็ดถึงสิบหนูไม่ให้ขึ้นด้วย
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ใช่ค่ะหนูจะไม่ให้ขึ้นนะปกติอะ
คือแพแพนี่ถ้ามาต้องเจ็ดคนขึ้นไปเขาถึงจะเปิดอ่าจะเปิดแพให้นั่งนะครับ
วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนั่งไม่ได้
อัน อ่า
ถ้ามาน้อย
อันนี้
ใช่
นั่งได้นั่งได้นั่งเลยนั่งเลย อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะครับเดี๋ยวเราให้น้องอ่ะเป็นน้องน้องแนะแนะนำหน่อยโทษทีนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะลูกค้า
อันนี้ อันนี้นี่
อ่า เมนูแนะนำของเราจะเป็นส้มตำทอดนะคะลูกค้าส้มตำทอดจะมีอ่าทอดเห็ดเข็มแล้วก็จะเป็นมะละกอนะลูกค้าแล้วก็จะมีตำข้าวโพดไข่เค็ม
ส้มตำทอด ครับผม อ่าฮะ
แล้วก็ตำข้าวโพดกุ้งสดนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เมนูแนะนำที่ร้านก็จะมีขาหมูทอดเยอรมันด้วยนะคะ
น่าทานทุกอย่างเลย
วันนี้
อ่าจัดเลยจัด
ปลากระพงลุยสวนก็มีนะคะ
ต้องจัดครับวันนี้ต้องจัด
ค่ะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ที่แนะนำเนี่ย
จ้ะ ไหนเอ่ย
จะเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะคะหมูเด้งก็จะเป็นหมูเนี่ย
อ่าฮะ โอ้
ที่ทำออกมาเป็นถ้วยเลยนะคะลูกค้าใช่ค่ะ
เต็มถ้วยเลยนะ
เต็มถ้วยเลยแล้วก็
แต่ไม่ คือหมูเด้งนี่จะมีเส้นหรือไม่มีเส้นแล้วก็อยู่ที่เราหรือหรือหรือเขาไม่มีเส้นเลยครับ
อ่า ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งก็จะมีเส้นส่วนเกาเหลาหมูเด้งจะไม่มีเส้นค่ะลูกค้า
โอเค
และแนะนำอีกอย่างก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
เลย
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
จะ
จะมีทั้งน้ำตกแล้วก็เป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำทานได้ตั้งแต่ห้าท่านขึ้นไปนะคะ
โอเค อื
ลูกค้าตามรูปภาพเลย
มครับผมเอาเอาเอาเดี๋ยวเราเราเรามาดู
ค่ะ และวันนี้ก็มีเค้กด้วย
ว่า นี่ด้วยมีมีเค้กแนะนำอีกครับ
ตามนี้เลย เค้กแนะนำนะคะ อร่อยนะคะมาใหม่ทุกวันเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลย ตอนนี้เราก็มาดูเมนู กันเลยนะครับเพราะว่านี่เมื่อกี้น้องเขาแนะนำมาแล้วตอนนี้เราก็มาเริ่มสั่งกันได้เลยครับ ใครจะทานก๋วยเตี๋ยวยกมือขึ้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวไหมครับไม่มี อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำก็คือ อันนี้ก็จะเป็นเมนู ถามว่า เดี๋ยวขอถอดย่าถอดแมสนะพูดไม่ค่อย ทำเหนื่อย อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เรา เขียนแล้วก็ให้ เขามารับออเดอร์ไปอ่าพอรับออเดอร์ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาส่งเราแล้วเขียนโต๊ะโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นอะไรก็มีน้ำนะครับมีน้ำเป็นน้ำ อันนี้พวกแลนโบพวกอะไรเงี้ยคือ ดูแล้วก็น่าจะเป็นเด็กๆชอบอะครับ เอฟ ซี มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยมาทางนี้มาทางนี้ สั่งอะไรดี สั่งอะไรดีครับ นั่งลง พี่โตสั่งอะไรครับ พี่โตสั่งอะไรก๋วยเตี๋ยวไหม หรือจะเอาเป็น นักเก็ตทอดเฟรนช์ฟราย มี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 หรือจะกินเป็นอาหาร เอาคอหมูย่างไหม
อ้าว
นะเอาคอหมูย่างนะ
เอาอันนี้ด้วยได้ไหม
ได้ได้
กินเป็น
อ่า ลงลงออเดอร์ให้หน่อยครับ เอาคอหมูย่าง แบบ feel บรรยากาศแบบรอบๆเนี่ยดูดีมากเลยครับเพราะว่าเขามีต้นไม้ใหญ่คืออากาศแบบดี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 ครับผม
มีปั่นเป็ดด้วย
ถามว่านี่เรามาถึงนี่ก็โดยประมาณก็สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็คือแบบ อากาศ ข้างนอกร้อนนะครับพอเข้ามาในนี้แล้วแบบสดชื่นเย็นสบายพร้อมที่ ลุยอาหารมื้อกลางวันกันได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น เมนูแบบพวกลวกจิ้มก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นส้มตำ ส้มตำแล้วก็ ทางนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเพื่อ ต้มยำโบราณแล้วก็เกาเหลาหมูเด้ง อันนี้อย่างที่น้องแนะนำไปเมื่อกี้นี้อันนี้ก็เป็นผัดไทยนะครับผัดไทยแล้วก็มีอันนี้โอเคต้มเล้งก็มีนะครับ แต่ถามว่าถ้ามาเยอะๆผมคิดว่าสั่งชุดนี้น่าจะคุ้ม เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยน่าน่าโอเคคุ้มแน่นอน ผมคิดว่ามันมีเลือกให้เส้นเลือกนะครับคุณจะเลือกเส้นอะไรนี่ก็จะเป็นตามนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า อาหารมา น่าทานขนาดไหนนะครับครับผม อันนี้ก็ น้องก็เอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับก็คือมีทั้งกับข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ครับนี่ครับนี่ signature เลยครับ นี่ครับอ่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับอันนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับถ้ามาสามคนนี่ ได้เลยครับอันนี้ได้เลยขอบคุณครับขอบคุณคนเสิร์ฟด้วยนะครับ อันนี้ครับ อันนี้เราเนี่ยครับเขาจัดมาประมาณห้าท่านชุดเนี้ยห้าท่าน คือทานได้ห้าท่านครับก็ถามว่าคือเรามาสักสามสามท่านนี่คือสั่งชุดนี้เลยจบเลยครับ ก็ฝากไปด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับว่า นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาชิมมาตักกันดูเลย ว่า signature นี่ครับโอ้โห ดูกุ้งเลยครับ ดูกุ้งเลยกุ้ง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  ดูนี่ครับลูกชิ้นลูกแบบ สวยๆอย่างนั้นเลยครับ ก็ลองผ่านมาแวะมาชิมได้นะครับ คือมีเส้นให้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเส้นครับ ห้าเส้นครับ ใครแบบมาแบบ ครอบครัวก็สั่ง ถ้วยเดียวเลย โอ้ค่อนข้างจะนั่นหน่อย มานี่ครับ คนสวยจะเอาเส้น เส้นเล็ก โอเค นี่ แล้วก็เอาลูกชิ้นด้วยนะคะลูกชิ้นหมูนะ อันนี้ครับ นี่คือเราเป็น เป็นพ่อค้าเองได้เลยครับ เดี๋ยวผมชอบเส้นเล็กเดี๋ยวผมจะมาชิมเส้นเล็กให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่ครับเส้นเล็ก โอ้เกี๊ยวสวยมากครับ โอ้ จุ๊บเลยเรา เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำกันครับ เขามีไข่ต้มให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ อย่างนี้เราชอบผักแล้วก็ใส่ผักลงไปครับ นี่ ขอน้ำหน่อย ชุบ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยครับว่ารสชาตินะเป็นยังไง ผมเอาไข่แล้วกัน ขอน้ำอีกที รสกลางๆ เปรี้ยว เค็มหวานเผ็ด เด็กก็ทานแบบ เด็กเนี่ยไหมเด็กก็ทานได้ ก็คือผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอะไรก็ทานแบบไม่ต้องปรุงเลยครับ ถามสำหรับผมไม่ต้องปรุงเลย แบบรสชาติได้เลย มามาชิมด้วยกันครับมาลุยกันครับเลยครับ อร่อยครับอร่อยครับ ใส่เกี๊ยวลงไปหน่อย เกี๊ยวสวย ครับเดี๋ยวเรามาทานก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ พาไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆที่เขามีมุมให้ถ่ายเดี๋ยวก็จะมีเรือมี เรือให้ถีบเดี๋ยวเราก็จะไปถีบเรือกันเดี๋ยวเรามาทานก่อนนะครับครับผม อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสงครามต้องยุติด้วยนี่เลยครับเหลือแต่จานเปล่าๆเลยครับ อันนี้แน่นอนจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูอีกโต๊ะหนึ่งนะครับว่าสงครามเป็นยังไง วันนี้เรามาสองโต๊ะ โอ้โหโต๊ะนี้ชามใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับชามใหญ่ๆทั้งนั้นเลย และแล้วก็เรียบร้อยทุก ชามเลยครับ แซ่บทุกชามครับ ตอนนี้ก็ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอร่อยมาก ตอนนี้อิ่มอิ่มพุงก็ต้องไปย่อยกันหน่อยครับเดี๋ยวเราไปถีบเรือน้ำกัน ถีบเรือน้ำกันไปเลยครับ อันนี้มุมถ่ายรูปสวย มุมมุมถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ไปถีบเรือน้ำกัน เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ ทางนี้ก็เป็นสถานที่นั่งห้อยขาได้เลยครับนั่งห้อยขา อันนี้นั่งห้อยขาได้ เลือกใครไม่สะดวกก็นั่งข้างบนได้ครับ ตอนนี้เราก็ อิ่มแล้วก็ต้องมาย่อยกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปถีบเรือน้ำกันดู เดี๋ยวเราจะไปถีบเรือน้ำกันดูนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ ทานอาหารอิ่มแล้วแล้วก็ออกกำลังกายกันแล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Thaworn Channel ด้วยนะครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย